อาบิ๊กอ่ะเริ่มบิ๊กตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ครับผม ตอนนี้ก็ ละครที่กำลังจะ on air ก็จะเป็นผีเสื้อสลับลายนะครับแล้วก็มีละครที่ถ่ายเสร็จแล้วรอ
เออ
on air ก็จะมีทุกอนุฤทัยกับ ลูกผู้ชายหัวใจเพชร
โอ้ยงานเยอะอยู่นี่เยอะอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ยทั้งช่อง
ใช่ เอ่อมันนานแล้วครับมันนานแล้วนะครับ มันน่าจะสองปีแล้วมั้งครับ ลูกผู้ชายหัวใจเพชรกับเอ่อทุกอนุฤทัยแล้วก็ที่เพิ่งเปิดไป แผนร้ายฉบับแผนรักฉบับร้าย
อืม
ครับผมแล้วก็ตะวันบ้านทุ่ง
นี่
แต่ว่าตะวันบ้านทุ่งรับเชิญนะฮะ
ก็เยอะเยอะอยู่ถือว่าตัวเองงานงานแน่นไหมคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย ขอบคุณครับ ก็ก็โอเคนะก็โอเคก็รู้สึกว่าทาง ทางช่องเจ็ดก็ยังเอ็นดูยังแบบรู้สึกว่า ก็มีอะไรก็นึกถึงเราตลอดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า อืม เราอยู่ที่ที่ถูกต้องละครับ เราอยู่ที่ที่ถูกต้องแล้วเพราะว่า
love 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 หน่อย
love love นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสผม
เออ เออแล้วบทที่ได้รับทั้งทุกเรื่องที่เอ่ยมา ดีเรื่องดีหรือร้ายสำหรับ
ร้ายซะส่วนใหญ่ครับ
อืม
ร้ายซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ที่ดีหน่อย
อืม
ก็ไม่รู้เรื่องไหนไปดูเองเออไม่บอกไม่บอกให้ดูน่าตื่นเต้นหน่อย
เออคือมันเหมือนว่าที่ผ่านมาละครเขาหยุดการถ่ายทำเพราะอะไรใดๆไปนั่นแหละแต่บิ๊กก็ยังคงมีงานที่แบบค้างๆอยู่
ครับครับ ใช่ใช่ก็หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าเออ เงียบไปเยอะเลยเอ้ยหมายถึงว่าหายไปไหนทำไมไม่เห็นมีละครเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆว่าคือละครน่ะมีถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าเรา on air
เออ
ครับผมก็เลยก็เลยอาจจะดูแบบว่าห่างหายจากหน้าจอไปหน่อยเพราะว่ามันจะมีละคร rerun ซะส่วนใหญ่แล้วก็ละคร
อืม
rerun เนี่ยผมก็แบบโดนตลอดเลยแล้วจะมี rerun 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 ตลอดก็คนจะถามว่าทำไมมีแต่ละคร rerun แต่จริงๆว่าไม่ต้องห่วงนะครับปีนี้ได้เจอละครใหม่ของบิ๊กแน่นอนครับผม
อืมช่วงที่แบบอ่าไม่ได้ถ่ายทำ
ครับผม
ก็เลยผันตัวเองไปอยู่หน้า
แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม TikTok
อ่าก็หลายๆคนนะฮะหลายๆคนก็ด้วยความที่ คิดถึงกองถ่ายเนาะคิดถึงแฟนคลับอะไรเงี้ยก็
อืม
ช่วงนั้นก็เวลามันก็เยอะขึ้น
อืม
นะฮะพอพอมีเวลามากขึ้นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อที่จะไปพบปะกับแฟนคลับ มันก็ต้องมีช่องทางออนไลน์ก็คือ TikTok
อืม
หรือว่า Instagram ซึ่ง ช่วงนี้หลายๆคนก็หันมาเล่น TikTok
อืม
ทุกวัยเลยต้องอันนี้ต้องต้องยอมรับจริงว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เล่นกันหมด
เออ เข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ใน TikTok เนี่ยผมก็ได้ใช้ความสามารถส่วนตัว
อืม
ก็คือการร้องเพลงหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมร้องเพลงได้
เอาเหรอเออ
อ่าเพราะว่าผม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 เป็นคนที่ชอบร้องเพลงด้วยแต่อาจ
เคยประกวดมาก่อน
ไม่เคยประกวดครับไม่เคยประกวดไม่เคยอะไรทั้งสิ้นเลย
เออ
นะครับแต่ว่าเป็นเป็นนักร้องสมัยอยู่มัธยมอ่ะ
เออ
มันมีวงดนตรี
อ๋อ
กับเพื่อนแล้วเราก็เป็นนักร้องนำซึ่งแต่ว่าผมเล่นดนตรีไม่เป็นผมก็จะชอบร้องเพลง
นักร้องนำนี่คือร้องนำดนตรีใช่ไหม
ร้องร้องนำกลองเฮ้ยอะไรครับเนี่ย อ่ะก็คือร้องนำกีตาร์เฮ้ยเออ ก็เป็นนักร้องแล้วก็รู้สึกว่า เออหลายๆคนไม่ไม่รู้ว่าเราร้องเพลงได้ ก็เป็นการ relax ด้วยครับก็คือทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงเนี่ยมันรู้สึกมันได้ผ่อนคลายได้ เหมือนกับเอาความเครียดเนี่ยมันออกไป ในตัวด้วยอย่างเงี้ยครับก็แล้วแฟนคลับก็ได้เจอหน้าเราด้วยได้พูดคุยกับเราทางอ่าออนไลน์นะแล้วบางคนก็น่ารักส่งของขวัญให้อย่างเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดครับผมก็ขอบคุณครับ
ร้องเพลงสไตล์ไหนแนวไหนคะ
จริงๆผมร้อง เก้าสิบ ร้องแบบเพลงเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเพลงแบบเพลงละครเพลง ไม่ค่อยได้อัปเดตเพลงใหม่สักเท่าไหร่ ก็ส่วนใหญ่เพลงที่มันอยู่ใน ในในสมองของเรามันก็จะเป็นเพลงเก่าๆหน่อยเงี้ยครับแต่ว่าเป็นเพลงเก่าๆที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงเพลงอมอมตะอะเพลงแบบ
ทุกคนน่าจะคุ้นอ่ะเออเออเออ
คือร้องมาแล้วหลายๆคนเนี่ย
ต้องรู้จัก
รู้จักร้องตามได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าน้องๆยุค ยุคใหม่แล้วก็พี่ๆที่โตกว่าเราหน่อยห่างกันสัก เจนเจนมันก็สามารถมาสนุกในในอ่าในช่องได้
ขอเพลงได้เหมือนคล้ายๆเป็นดีเจแต่ไม่เปิดเพลงเราร้องให้ฟัง
ขอเพลงได้ ใช่ก็ก็ร้องด้วยเปิดเพลงด้วยสลับกันไปบางทีเราร้องตลอดก็ไม่ไหว
อ๋อเหนื่อย
อาจจะแบบร้องเพลงหนึ่งเปิดเพลงหนึ่งแล้วก็ร้องสองเพลงเปิดสามเพลงอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ แต่จริงๆถามว่าร้องทำไมถึงร้องได้ทุกเพลงเพราะว่าผมมีมันมีแอปพลิเคชัน
อ๋อ
ที่เราสามารถเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อดูเหมือนคาราโอเกะเลยครับมีทุกเพลงบนโลกใบนี้
อ๋อ อืม
แล้วเราก็ search แล้วก็เป็น backing track ขึ้นมาให้เราแล้วซึ่งเป็นแบบเป็นไฟล์ดีมากๆใช่มันก็เลยแบบเข้าทางเลยสบายมาก
อืม จัดทุกวันอะไรคะจะมาพบปะ
ตอนตอนแรกนะตอนแรกตอนแรก
เออเออ
ตอนแรกจัด
แต่ตอนนี้มา
ตอนแรกเกือบทุกวันเลย
พระแล้วเหรอ
พระนานมากแล้วฮะพระตอนตอนอันนั้นอันนั้นพระนี่ก่อนก่อนก่อนร้องเพลงอีก
อ๋อ
ครับทีนี้ก็ตอนตอนนี้ก็จัดถามว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ร้องเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายละครด้วยแต่ว่า
เออ
ช่วงไหนถ้าว่างเนี่ยจะสัญญาว่าจะกลับไปร้องเพลงให้ฟัง
อืม
ครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย
เออแฟนเพลงนี่เริ่มเรียกร้องหา
ก็เริ่มถามหากันน้องๆเอฟ
หาแล้ว
ซี ก็แบบว่าไม่มาร้องเพลงให้ฟังเลยอะไรเงี้ยแบบมีพี่บางคนแบบว่ามาเจอตอนแรกไม่รู้จักเราเลย แล้วก็มาเจอเราใน
อืม
TikTok แล้วก็แบบใครเนี่ย
บางคนเขาเขาไม่รู้ว่าเราเป็นนักแสดงใช่ไหมเขานึกว่าเราเป็นนักร้อง
เออใช่แล้วเขาก็ เขาก็นึกว่าเราเป็นแบบ influ ในช่องอะไรเงี้ยแล้วก็มารู้ทีหลังว่าเอ้าเป็นดาราเหรอก็กลายเป็นว่าเราก็ได้แฟนละครเพิ่มขึ้น
อ๋อ
อะไรเงี้ยแล้วพี่ๆก็แบบว่าหายไปหลายวันเลยหายไปหลายเดือนจังไม่มาร้องอะไรเงี้ยคือมันจะมีกลุ่มกลุ่ม เอฟ ซี ที่ว่าเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็จะเข้าไปอ่านแล้วก็จะตอบว่าเดี๋ยวว่างเดี๋ยวกลับไปร้องเพลงให้ฟังใจเย็นๆอะไรเงี้ยครับก็ยังไงถ้าเกิดใครคิดถึง บิ๊กนะฮะใน TikTok เดี๋ยวเจอกันได้
อ่ะฝากช่องสิ
ฝากติดตามหน่อยกันครับบิ๊กกฤษฎานะครับภาษาไทยบิ๊กกฤษฎานะครับ search ไปก็จะเจอบิ๊กเลยนะครับก็ไปติดตามกันได้แล้วเดี๋ยว ช่วงไหนว่างๆมาฟังเพลงเพราะๆกันนะฮะ
อืม
ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคอนเทนต์พระเครื่องเหรอคะแนะนำเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็ชอบพระเครื่องก็แบบว่า
อ๋อ
อยากเผยแผ่บารมีหลวงพ่อที่เรา
อ๋อก็เลย
ศรัทธาอะไรประมาณนั้นใช่ครับ
อืมค่ะอ่าข้อข้อดีของกที่ที่เราประโยชน์ที่เราได้จากการที่เราไปนั่งไลฟ์พูดคุยร้องเพลงกับเพื่อนๆใน TikTok
โอ้
ได้สังคมอีก
คือ จริงๆมันมันเป็นอีกอีกโลกใบหนึ่งเลยนะครับ
อืม
TikTok เนี่ยคือเราได้เจอคนใหม่ๆเราได้เจอ คนหลายๆรูปแบบ คือคือคือผมเชื่อว่าการที่เราพิมพ์หากันเนี่ย มันผ่าน มันผ่านสมอง คือการที่เราพูดเนี่ยมันคิดแล้วพูดเลยแต่ว่าการที่เราพิมพ์เนี่ยมันต้องคิดก่อนแล้วค่อยพิมพ์เพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าคนที่พิมพ์มาหาเราเนี่ยเขา ทัศนคติเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งความที่โชคโชคดีของบิ๊กคือ
อ่า
น้องๆหรือว่าแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างน่ารักแล้วก็เวลาพูดคุยกันในในช่องเนี่ยมันก็จะแบบมีการหยอกเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วมันก็สนุกครับทีนี้พอใครเข้ามาดูแล้วแบบห้องมันมีความ คุยกันยกแย่กันไปแย่กันมาสำหรับนักแสดงกับแฟนคลับอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันก็ดูสนุกสนานอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็พยายามอยากจะให้ทุกคนที่เข้ามาในช่องเราเนี่ยมีความสุขนะครับแบบบางคนก็ทำงานเหนื่อยๆมาแล้วก็มาฟังเพลงเพราะๆหรือว่ามาฟังเราร้องเพลงอะไรเงี้ยครับแบ่งความสุขส่งพลังดีๆต่อกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อืมอืมอืม
ครับ
ตอนตอนนี้ทางช่องเขามีเหมือนมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้ให้เราได้ทำเรามีอะไรให้เราได้ทำบ้าง
อ่าหลายๆคนมาทำพิธีกรทำอะไร
จริงๆเอ่อคือคือทางช่องก็ได้บอกมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดแบบว่ามีโปรเจกต์อะไรเนี่ยก็ ก็ ก็มาบอกได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผมคือผมช่วยทางที่บ้านเนี่ยดูเรื่องของคลินิกด้วยเปิดคลินิกทันตกรรมอยู่ที่สัตหีบแล้วก็บ้านฉางเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่มีเวลาว่างช่วงนั้นก็ก็ต้องไปดูคลินิกด้วยแล้วช่วงนี้ก็ต้องดูคลินิกด้วยแล้วก็ต้องถ่ายละครด้วยมันก็อาจจะเป็นสอง job ก็เลยแต่ว่า ถ้าเกิดมีโปรเจกต์อะไรที่คุยกับเพื่อนๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจเนี่ยผมก็ ตั้งใจจะเดินเข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่ของช่องแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งผลงานอะไรเงี้ยก็อยากดูก่อนครับว่าจะทำอะไรมันมันมันโปรเจกต์มันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็และอีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์อะมันมันมันสำคัญเนาะแต่ว่าเวลาของเรากับ กลุ่มเพื่อนที่เราจะทำด้วยกันเนี่ย มันจะต้องตรงกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ต้องถ่ายละครบางคนก็ต้องทำธุรกิจอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามัน มันหาเวลาตรงกันยาก
อืม
แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่า บุญพาวาสนาส่งคงได้คงได้ลุยกันสักตั้งอ่ะครับผม คงได้ลุยกันสักตั้งใช่ใช่ใช่ ก็ติดตามนะฝากติดตามด้วย
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ ยังไงก็ดูละครก่อนนะครับผีเสื้อสลับลายใครคิดถึงกฤษฎาก็เจอกันได้ในละคร
จ้ะ โอเค
อันนี้พี่ถามถามเรื่องความรักบิ๊กหน่อยมีมีเคยมีใครแบบว่า
ฮะ ไม่มีโสด
เออเป็นไงบ้าง
โอ้ขอบคุณสำหรับคำถาม โอเคเรื่องความรักก็ไม่ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดครับ
ก็
หลายๆคนก็เห็นกันอยู่แล้วผมไม่ได้เปิดก็
ก็ที่ทำคลินิกก็คือเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ ก็โหนานแล้วฮะ
เออ
ตั้งแต่แบบสมัยเรียนหนังสือก็นานแล้วสิบห้าปีแล้วครับ
โอ้ยแต่งได้แล้วมั้ง
ใช่ ก็ถ้าเกิดแต่งก็เดี๋ยวบอกครับผม
เออ
ถ้าเกิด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 แต่งก็เดี๋ยวเชิญพี่ๆไปด้วยเอ้ย แต่ว่าอันนี้ไม่บอกนะ
ก็คือเริ่มวางรากฐานกันแล้วใช่ไหมคะ
ก็
ตั้งอะไรเงี้ย
ก็ มันก็เหมือนวางแล้วเนาะ
อืม
มันก็หลายๆอย่างนะมันก็ทุกวันนี้มันก็เหมือนกลายเป็นว่าเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยครับทั้งเรื่องธุรกิจการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ทุกอย่างมัน มัน มันเหมือนแบบ เพื่อนคู่ชีวิตอะไรอย่างงี้ดีกว่าครับที่แบบว่ากินก็เหมือนกันออกกำลังทำอะไร ศึกษาอะไรแบบมันก็ ก็ดีครับก็ดีก็ดีไม่เหงาดีนะเลี้ยงก็เลี้ยงแมวด้วย
อืม อืม
มีมีมีลูกแล้วนะเป็นลูกแมว
อ๋อเหรอเหรอทำไมเขาเขามีข้อดียังไงก็ถึงมัดใจเธอได้อะไรอย่างเงี้ย
นะ เขาน่ารักมั้งครับแฮ่ ก็ไม่รู้นะก็ทุกวันนี้ก็ยังมองเขาน่ารักอยู่ก็คง
เออ
นะฮะมันก็คงเป็น
อืม
ไม่รู้สิครับมันเป็นความรู้สึก คือมองแล้วก็เออ
เออ ก็คือยาวนานที่คบกันมาเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนจริงไหมคะ
ก็ใช่ครับ เหมือนเป็นเพื่อนครับคือ
อืม
แบบทุกวันนี้ก็เช็คความรู้สึกก็มองเออก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมเลย
เออเออเออ
โอเคอะไรเนี่ยผมต้องมาตอบ
เออไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดไปหาดูเองในโซเชียล
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดหาดูเองฮะหาดูเองอาจจะหาดูยากหน่อยนะครับเพราะเขาไม่ค่อยโชว์หน้า
อืม เออโอเคนะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ เอาถ่ายรูปแต่ว่าเรากด